สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรมอุตุเตือนภัยพายุหว่ามก๋อฉบับสุดท้ายเหนืออีสานยังมีฝนตกอีกหนึ่งวัน เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงพายุระดับหนึ่งฉบับที่ สิบหก ลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุพายุหว่ามก๋อกำลังอ่อนกำลังลงและคาดว่าจะสลายตัวบริเวณประเทศลาวตอนบนในระยะต่อไปเมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันนี้ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุดีเปรสชันหว่ามก๋อพายุระดับสองได้อ่อนกำลังลงอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเมืองปากซันประเทศลาวแล้วคาดว่าจะสลายตัวบริเวณประเทศลาวตอนบนในระยะต่อไปทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางต่อไปอีกหนึ่งวันขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประกาศณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายของเหตุการณ์นี้ลงชื่อกรระวีสิทธิชีวภาครองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังอันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันหว่ามก๋อปกคลุมประเทศลาวตอนบนทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ